โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านนะครับอยู่กับผมแอดเสือคนนี้คนเดิมนะกับช่องแอดเสือสล็อตนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับแอดเสือด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกมขุมทรัพย์แห่งแอสเทคนะหรือว่าสาวถ้ำสาวใจ สาวนาเกลือของเราอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้มีทุนอยู่97บาทนะ จัดเป็นทุนไม่ถึง100นะครับผมแต่ว่าน้อยสลิปละกันก่อนจะเริ่มคลิปนี้ทำเพื่อความสนุกสนานงดเล่นตามกันด้วยนะครับชมบวกความบันเทิงเท่านั้นเด้อทุกคน มา เบ็ด2แล้วกันนะครับมา50หมุนยาวไปแล้วกันนะ หลังจากที่เราจมมา2วันนะครับผมในเรื่องของฟุตบอลนะแอดไปจมกับบอลมา2วันนะครับผมเมื่อวานเหมือนจะจมกับ โปรตุเกสนะโปรตุเกสมันลูกกว่าๆนะครับผมแต่ว่ามันชนะแค่ลูกเดียวนะก็เลยจมนะครับผมก็เลยแอดก็เลยขอจัดทุนน้อยละกันสำหรับสล็อตวันนี้หวังว่ามันจะโอเค หวังว่ามันจะปั้นขึ้นนะ ไม่พอเติมเพิ่มแล้วกันนะครับผมจัดไป99บาท97บาท97บาทนะ สำหรับกิจกรรมนะครับผมที่แอดให้ ร่วมกิจกรรมนะจะเป็น ทายผลฟุตบอลนะเมื่อคืนก็ไม่มีใครถูกนะครับผมแต่ว่า วันนี้นะครับผมเอาง่ายๆไปเลย นะ เดี๋ยวแอดคิดก่อนคู่ไหนดีวะ แป๊บหนึ่งนะทุกคน แอดคิดก่อนนะว่าเอาคู่ไหนดี แต่งั้นไปจัดกิจกรรมในเพจแล้วกันนะครับผมมันมีกิจกรรมแน่นอนนะวันนี้เดี๋ยวเอาง่ายๆไปเลยนะครับผมจะได้แบบ สบายๆกันเพราะว่าทายสกอร์มันทายยากมากกว่ามันจะถูกนะครับผมมันพลิกล็อกกันง่ายนะทุกวันนี้ มันมีคู่ไหนคู่ใหญ่ๆวะเดี๋ยวแอดดูก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งนะ ดูบอลก่อน แอดเช็คบอลก่อนนะว่ามันมีคู่ไหนบ้างนะครับ เยอรมันนะครับผม เยอรมันฮังการีแล้วกันนะใครชนะนะครับผมก็ วิธีการเข้าร่วมกิจกรรมนะครับผมก็กดไลค์คลิปนี้กดแชร์คลิปนี้แล้วก็บอกนะครับผมพิมพ์มาว่าใครชนะระหว่างเยอรมันหรือว่าฮังการีนะเม้นมาเลยนะครับผมก็ แล้วก็พิมพ์ชื่อเล่นนะครับผมไว้หลังคำตอบด้วยนะครับแล้วก็ส่งหลักฐานไปที่เพจของแอดเสือเด้อนะเอาให้มันง่ายๆไปเลยนะ มันจะได้แบบ ให้รางวัลกันบ้างนะครับเพราะว่าถ้าทายสกอร์มันไม่ได้หรอก <laughs> บอกเลยนะครับทายยากมากทุกวันนี้ เอาแบบนี้แล้วกันนะเอาง่ายๆไปเลย มาเรากลับมาที่สาวถ้ำดีกว่าเราขาดทุนไปแล้ว20โอ้โห อะไรวะนี่ เอาละมาเขียวเหนียวกำไรไป สวยงามเคเจ โอ้โห ม่วงลงมาไหม ม่วงลงมาช่องแรกไหม โอ้โห สำหรับสล็อตนะครับผมช่วงนี้แอปจะตึงๆหน่อยนะทั้งมาจองนะครับผมแล้วก็สาวถ้ำตึงมากตึงจัดตึงเปรี้ย บอกเลย ไปไหนก็ไม่ได้นะครับผมขยับขยายไปไหนก็ไม่ได้ไม่ดี เมื่อวานนะบวกมาจองอยู่แต่ว่าไปตายนอกรอบนะครับผมไปกดมาจองเพิ่มเติมนี่แหละนะไปปั่นต่อโอ้ยยับยูยี่ แล้วก็ไปใส่โปรตุเกสซะหนักเลย สงสารตัวเองมากบักเลย มันเล่นยากอะบอลประเทศอะถึงโปรตุเกสนะครับผมทีมมันแบบปูทีมมากนะปีนี้ แบบ มีทั้งโรนัลโดบูโน่นะ ไออะไรนะไอปีกเอซีมิลานอะเลเอา มันก็เล่นดีนะแต่ว่า มันเจอทีมเหนียวเดี๋ยวเจอสาธารณรัฐเช็กนะครับผมเช็กมันเหนียวเช็กมันเป็นทีมเหนียวเกือบแพ้ด้วย โดนนำด้วยนะครับ วันนี้ก็ เยอรมันฮังการีก็ถือว่าเยอรมันนั่นแหละเป็นต่อเยอะนะครับผม2ลูกเลย ก็ เยอรมันแหละ สำหรับคนที่รอทีเด็ดนะครับผมให้เยอรมันไปแล้วกันนะ แล้วก็มีอีกคู่หนึ่งป่ะสวิตกับสกอตแลนด์ สวิตแหละนะครับยังไงก็สวิตเซอร์แลนด์นะ มีชากิลี่ชาก้าหรือเปล่านะครับ แต่ว่าสกอตแลนด์ก็อย่าประมาทนะ สกอตแลนด์ประมาทไม่ได้นะครับมีสกอตแม็กโทมิเน่นะ ตัวตึงแมนยูนะ บอกเลยว่าแน่นเปี้ย แต่ตอนนี้เหมือนเราจะได้เติมเพิ่มนะทุกคน อะไรวะ อ๋อเติมเพิ่ม โอ้ยเนาะ ปั่นดีๆกะจะปั่นชิวๆปั้นทุนน้อยๆนะครับผมเลยได้เติมเพิ่มจ้อย ไปแล้วนะครับผมเติมเพิ่มแป๊บนะทุกคน มา จัดเพิ่มอีก300นะครับผมมัวแต่บ่นเรื่องบอลนะเมื่อกี้ ก็เลยโอ้ยหนักหน่วงหายมองมาแป๊บเดียวนะครับผมมองดูบอลแป๊บเดียวหันมาหมดแล้วนะครับทุน97 บาท อ่ะใส่ไปอีก300หวังว่ามันจะมาหวังว่าจะโอเคนะ ช่วงนี้นะครับผมตอนแรกแอดว่าจะไลฟ์บอลแม่งทุกคู่เลยแต่ว่าโอ้โหเน็ตนะครับผมช่างมาซ่อมให้แล้วนะมาเปลี่ยนเราตรงเราเตอร์ให้แต่มันก็ยังไม่ดีขึ้นนะทุกคนลองไลฟ์ดูแล้วนะครับผมมันกระตุกมาก แต่อย่างน้อยมันก็มีฟรีทีวีนะทุกคนมันมีฟรีทีวีดูฟรีอยู่แต่ว่าเดี๋ยว แอดจัดกิจกรรมแล้วกันน่าจะเป็นแบบพวกทายสกอร์นะครับผมหรือว่าจะเป็น ทายสกอร์แล้วก็ ตอบคำถามนะครับผมตอบคำถามทีมชนะละกันนะมันจะได้แบบ ง่ายๆไปทายสกอร์มันยากนะทุกคนเพราะว่ากว่าทั้งจะรู้ว่าใครชนะ แล้วก็ต้องไปทายสกอร์อีกนะครับผมวันนี้ก็จัดง่ายๆไปแล้วกันนะว่าระหว่างเยอรมันหรือว่าฮังการีใครจะชนะแล้วกันเอาแค่นี้ สบายๆชิวๆไม่ยากอยู่แล้วนะครับ ตอนแรกแอดก็ว่าจะแจกทุกคนนั่นแหละนะใครที่แบบเข้าร่วมกิจกรรมแต่ว่า ของรางวัลมีจำนวนจำกัดนิดนึงนะครับ โอเคมา กลับมาที่สาวถ้ำเราดีกว่าสาวถ้ำเรา เหมือนจะไม่ดีนะวันนี้เหมือนจะมาไม่ดีนะ โอ้โหรู้เรื่อง ยังไงดียังไงดี ได้อยู่ไหลต่อด้วยเขียวอยู่เขียวเหนียวซับไปหนึ่งรอบเจมาไหม เจมาไหม ไม่มีเอ้าได้อยู่ได้อยู่มาเค ไปไหลต่อไปเต็มจอมาเอาเรื่อง ไปเรื่อยๆไปเรื่อยชมพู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 โอ้โห โอ้โห แทนที่จะไหลสวยเลยกระเช้าให้สักรอบหนึ่ง ได้อยู่มา รู้จักการคอมโบคอมจอยแบบนี้หน่อย ให้มันได้อย่างนี้ สวย ไปกดเทอร์โบไปแล้วกัน หวังว่าจะดีนะ แล้ว free game ก็ยังไม่มาสักอันเลยนะครับผมฟรีแบบไม่มาสักฟรีเลย วันนี้เขาใส่มาให้เราหรือเปล่าแต่ไหลนอกก็ดีนะ ไหลนอกก็โอเค โอ้โห ไปเรายัดเบียด5ไปเลย ไหลนอกก็ดีอยู่นะแต่ว่าต้องการ free game อ่ะมาสักปีหนึ่งก็ยังดีไปจัดเบ็ด5ไปเลยมาดูแล้ว ยาวไป แตกแล้วพอแตกแล้วนี้แตกแล้วถอนสักรอบหนึ่งหน่อยเว้ย เอาหน่อย ใครมีเกมดีๆเกมมันๆนะครับผมถ้าเป็นค่ายของ PG นะแท็กติกนะครับผมก็แนะนำแอดมาได้เด้อเพราะว่าเดี๋ยวแอดลองไปเล่นแล้ว2เกมนะครับผมลองเล่นสปีดโบนันซ่ากับ ไอ อะไรวะ ไอซุดนะครับผมโอ้โห หนักหน่วงเอาการนะ ใส่ไปอย่างละพันนะครับผมไม่รอดสักเกม มีลุ้นฟรีเกมนิดนึงก็ยังดี โอ้โหรู้เรื่อง วันนี้เขาไม่ได้ใส่ free game มาให้เรานะ โอ้โห สวย ได้อยู่เปลี่ยนเป็นวายมาไหลต่อเบิ่มเบิ่ม ไหลต่อไปเบิ่มเบิ่มมามีไปแต่จอ140 บาทไหลต่อไหม เอาเรื่องมา100อีก100อีกเคโอ้โห ไหลนอกก็ดีไหลในก็มีว่ะ มันต้องอย่างนี้ มาอย่างนี้หน่อยเถอะสักรอบนึงก็ยังดี อย่าตึงหลายมันไม่ดีนะ แดงโอ้โหแดงก็ไม่มาอีก ไปอีกสักนิดสักหน่อยแล้วกันมา สวย เคช่องแรกไหม10ได้อยู่10ได้อยู่เต็มจอไป252 บาทเสียงหายไปแล้วเสียงหายไปแล้ว เอาเรื่อง มันต้องอย่างนี้ แต่ free game ไม่มาสักฟรีเลยเหรอ โอ้เมื่อกี้เสียงหายไปเลย มันต้องอย่างนี้หน่อย เอาแบบนี้หน่อยเถอะ สักรอบก็ยังดี ขอให้มันได้แตกแล้วพอแตกก็ถอนแตกแล้วหนีสักรอบนึงหน่อย สวย ได้อยู่มาม่วงๆไป ไหลต่อไหมโอ้โหไม่ไหลวะ เอาละ free game ที่ต้องการมาแล้ว free game ที่ต้องการมาแล้วเว้ย เอาหน่อยเว้ย มาขึ้น 1,000 หนีเลยจังหวะนี้ bet 5นะเว้ย free game bet 5นะ สวย เคมาเคมา แล้วต่อไปเพิ่มตัวคนมา เรื่อยๆเรื่อยๆ ไหลต่อมาเรื่อยๆ โอ้ เอาหน่อยเอาอีกหน่อยขออีกหน่อย โอ้โหนึกว่าจะดี นึกว่าจะดีที่เดี๋ยวได้70 บาท อย่างน้อยก็ได้ทุนคืนนะครับผมโอ้โห มันตึงอะไรขนาดนั้นนะ มาวันนี้ขอหวังสูงแล้วกันมาจัดเบ็ด10ไปเลยไป ยาวไป ขอหวังสูงนิดนึงแล้วกัน ขอเบิ่มๆรอบเดียวไหลรอบเดียวพอเลย เป็นการตั้งใจเล่นครั้งแรกนะตั้งใจเล่นตั้งใจปั้น ขอหน่อยเถอะสักรอบก็ยังดี มีมาไหม เต็มจอโอ้โหคิวแม่งทั้งแถบ อะไรวะน่ะ เริ่มแล้วเริ่มได้กลิ่นแล้วเริ่มได้กลิ่นตัวแล้ว ได้กลิ่นของความจิบหายมาแล้ว ถั่วมีเกมไม่มาสักฟรีมาฟรีเดียวแล้วก็จ่ายแค่นั้นแหละ ถั่ว เอ้ามาว่ะฟรีเกมมาว่ะเอาเรื่อง2 4 5 5ตัวหลอมๆมา ฟรีเกมเบ็ด10ขอนุทุนคืนหน่อยเว้ย สัก1,000 2,000หน่อยว่ากันไป นะ1,000 เดียว 2,000ว่ากันไป นั่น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 10 10 10 10 10 10 10 10 10โอ้โห มาคูณ8ละ คูณ8มาแล้ว เอาเรื่อง130มากลับมาแล้ว กลับมาแล้ว เอ้ย ตัวยังซี่ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละนี่แหละ เอาเรื่อง เราจะไม่ย่อท้อต่อความยากลำบากอยู่แล้ว มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เกือบแย่เกือบไม่กดต่อเมื่อกี้ ไปกันต่อไปกันต่อไปกันต่อ เบาๆเสียงนะครับผมเดี๋ยวข้างบ้านได้ยินนะ ไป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  เอาเรื่อง แบบเอามันไปสักหมื่นได้ไหม100 เท่าโอ้ม100 เท่าเหรอ เอาเรื่องมาอีกเรื่อยๆ100 เท่ามัน1,000 1,000 เท่าขอ1,000 เท่านะ10 10 10 10 10ขออีกนิดนึงก็ยังดี นิดนึงก็ยังดี จ่ายหน่อยเถอะอีกสองหมุน จ่ายหน่อยเถอะ โอ้ยบอยจ่ายนะ3-4หมุนสุดท้าย เอาเรื่องหวานเจี๊ยบแตกแล้วพอแตกแล้วถอนมีอยู่จริงนะครับก็ ให้มันได้อย่างนี้นะ แตกแล้วหนีเลยนะครับผมใจหมา 300% อยู่แล้วนะแอดเสือนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบสไตล์การเล่นของแอดเสือนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับแอดเสือด้วยนะครับวันนี้ก็แอดเสือใจหมานะครับผมแตกแล้วพอแตกแล้วหนีเลย สักนิดสักหน่อยแล้วกันมา <laughs> นะก็ อีก2หมุนแล้วกันนะ ให้มัน เอามา2,800ล้อมๆเอาละไหลต่อมาเรื่อยๆทอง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 10อยู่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  โอ้ นะพอแล้วนะครับผมอีกหนึ่งหมุน เฮ้ยมันไหลดีว่ะ โอเค โอเคนะครับผมก็ หมายไปต่อแล้วกันนะกำไรหน่อๆบอกเลยเกือบบอกกดต่อบางหันนี่นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมพอแค่นี้นะไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมไว้เจอกัน หมุนต่ออีกน่าจะหมุนต่อนอกรอบอีกนิดนึงแล้วกันนะ <laughs>